ไหนวะ สนามม้าเป็นไงบ้างไอ้มอร์แกนสนามม้าเป็นไงบ้าง
จะได้แล้วจะได้แล้วจะได้แล้วเฮ้ยเขาเขาเขาปิวเขาปิวเขาปิวยิงนี้ยิงยิง
ตรงสะพานคาสิโนนะ
เฮ้ยสะพานคาสิโนสะพานคาสิโนสัตว์กันอยู่สัตว์กันอยู่สะพานคาสิโน ยางยางแตกแล้วเนี่ยยางแตกแล้วอ่ะแตกอ่ะ
มาดิมาดิตรงไอ้
อยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ยพี่อย่าชนอย่าชนอย่าชนยิงยิง
จะพังจะพังจะพัง
เฮ้ยลวงลวงลวงพี่ดำลวงพี่ดำลวงกูยิงพี่ดำลวงกูเป็นคนยิงพี่ดำลวงกูเป็นคนยิงพี่ดำลวงกูเป็นคนยิงพี่ดำลวงลงมาเล่นดิลงมาเล่นสะพานคาสิโนสะพานคาสิโน
ไปกำลังไปกำลังไป
กำลังไปครับกำลังไปกำลังไป
เนี่ยมีคนทำเลยเพื่อนเขามานะเพื่อนเขามาเยอะนะ
เล่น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 แน่นอนเล่นเล่นแน่นอนเอาศพเอาศพไปกัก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 
โดนยิงโดนยิงโดนยิง
มามาดิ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 สะพานคาสิโนมาให้หมดมาให้หมดมาให้หมด
เขาจะเขาจะ
ไฟใหญ่นะไฟใหญ่นะมาหน่อยมาหน่อย
ศพเพื่อนนะเขาจะมา
ลงอีกลงอีกลงอีก
เยอะนะเยอะนะกูวางนะ
เฮ้ยกูลงกูลงกูลงวาง อี พี ที่วาง อี พี ที่ได้เล่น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 เล่นเลยเล่นเลยวาง อี พี แล้วเล่นเลยวาง อี พี แล้วเล่นเลย
ปืนอยู่บนรถเขามี
มึงมึงมึงอย่าลงรถหมดนะอย่าลงรถหมดนะ
ปืนอยู่บนรถนะแทง
มานี่
ปืนล้ม
มานี่เลยสุดหล่อ จะไปไหนจ๊ะ
กักในวง อี เอ็ม พี กักในวง อี เอ็ม พี กักในวง อี เอ็ม พี ได้ไหมกักในวง อี เอ็ม พี
รถเลยนะรอตรงนี้นะจ๊ะ
ไม่ไม่ตรงข้างหลังตรงเนี้ยตรงเนี้ยเห็นรถเคาน์เตอร์ปะ
ไหวไหม
เดี๋ยวมารับนะสุดหล่อ
ไหวอยู่ไหวอยู่
ไหวอยู่ไหวอยู่ไป สวยสวยเจอตรงนั้นแหละตรงโล่งๆสวย
อย่าทางยาว
กักในวงได้ปะกักในวง อี เอ็ม พี ชนรถได้อยู่
ล้ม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 
เขาจะได้เข้ามาในวงไม่ได้
เอาศพมากันในวงเอาศพมากันในวง
หลังหลังปืนใครอะหลัง
ปืนระวังยิงให้ยิงให้
สามเองยิงกดไปดิ
มองมองรอบหน่อยพี่ซอพี่ซอเล่นรอบอยู่ใช่ปะมองรอบหน่อยพี่
ไม่ไม่ไม่พี่ไม่ได้เล่นรอบนอกอยู่ข้างในพี่อยู่ข้างในพี่อยู่ข้างในเฮ้ยศพบ้านแตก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 เฮ้ยเขาศพไปแล้วอ่ะมึงไม่ดูบ้านอ่ะ
ดีสะพานคาสิโนเฮ้ย
มาสะพาน
เร็วๆ
เขาชุบฟรี
มาหน่อยสะพานคาสิโนโดนเยอะนะ
เขาชุบฟรีเขาชุบฟรีเขาชุบฟรี
เยอะมากเขา
ล้มอีกล้มอีกล้มอีก ล้มอีกล้มอีกล้มอีก
มันมันข้างหลังนะรถนะ
ล้มเยอะล้มเยอะล้มเยอะ
เข้าไปคนเขาจุ้ม
ล้มเยอะล้มเยอะล้มเยอะ ล้มเยอะล้มเยอะ ล้มอีกล้มอีกสามนี้ในไฟอ่ะ ล้มอีกล้มอีก เฮ้ยในไฟในไฟเพื่อนหายนะในไฟเราหายนะมาหน่อยมาเติมหน่อยมาเติมหน่อย
กลางไฟเขาเยอะกลางไฟเขาเยอะมากเลยเร็ว
เขามาเติมเรื่อยๆเลยเขามาเติมเรื่อยๆเลย
มาหน่อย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 เขาเยอะนะ
ไม่ต้องรับไม่ต้อง
เฮ้ยปืนวงนอกเขาอยู่อ่ะวาง อี พี หน่อยดิวาง อี พี ให้หน่อยดิวาง อี พี ให้หน่อยดิข้างนอกอ่ะวาง อี พี ให้หน่อยวงนอก
เฮ้ยพี่กันดอโดนซ้ำอ่ะ
โดนนะ
เฮ้ยกูโดนยิงเรื่อยๆเลยเฮ้ยแย่นะแย่นะสะพานแย่นะ
ถึงปืนถึงปืนถึง
มาแก้หน่อย
โหลรอบวงนอกอ่ะเอาศพของมากากในวงนะ
กูโดนกักเรื่อยๆกูโดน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 ยิงเรื่อยๆเลยมาช่วยหน่อยดิฮัลโหล
ตายเพื่อนได้มาหน่อย
กันหน่อยกันให้หน่อยกันให้หน่อย
แค่แล้วมึงเอาศพมาชุบมึงเอาศพมาชุบ
ยิงให้หน่อยกูโดนซ้ำอยู่
ก่อนมองเพื่อนก่อน
เอ้ไม่ได้ว่ะยิงให้ไม่ได้มาเติมหน่อยได้ป่ะในวอ
กูโดนกูโดนกูโดนฟิกขาดเลยในวอต้องมาเว้ยเพื่อนตายอีกแล้วเพื่อนตายเรื่อยๆเลย
ตรงกลางนี่เอาตรงกลางนี่ไม่ได้ตรงกลางนี่หลังไฟอ่ะมันกลับมาดิกลับมาดิกลับมาแล้วหลังไฟอ่ะปล่อยเลยปล่อยเลย
กลางให้เล่นเข้ามา
กลับมาตรงกลางหน่อยกลับมาตรงกลางหน่อย
ตายตาย
สวยพี่ซอสวย
เอาปืนหน่อยปืน
ซอขัดหน่อยขัดหน่อยขัดหน่อยสวย
กูตาย
เอาเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
ชุบชุบชุบหน่อยได้ไหม คนไปไหนหมดวะ
ศพนี้จะเกิดนะศพนี้จะเกิดศพนี้จะเกิด
ไม่เอากักกักศพหน่อย
ตื่นมาวะผมไม่ตื่นอีก
นัดหน่อย ผมเกิดผมเกิด
เฮ้ยปืนเราปืนเราไปไหนหมดเนี่ย เรามาเติมมันช้าไปว่ะ สวยมอร์แกนอุ้ยเฮียมึงดึงนะเมื่อกี้ โหกว่ากว่าเราจะมาเติมกันเรามาเรามากันช้ามากเลยอะ
ตายตายอีกตายอีก
ป่วยกลายเป็นโดนเลย
ส่งไปแอบก็ตรงไหนก็ได้ตอนเนี้ย
ตอนแรกเขาน้อยมากเลยนะ ยี่พี่ดำน่าจะรอดไปแล้วปะ ในวอลน่าจะอุ้มกันอยู่ครับเราน่าจะอุ้มกันเยอะแล้วมันไม่มากันอะ ปืนวงนอกไม่มีเลยปืนวงนอกโดนฟิกโดนผมโดนแบบว่าไม่ได้ลุกเลยอะเมื่อกี้ ยิงเบรกให้โคตรเยอะเลยในไฟ อะไรเอาใหม่เอาใหม่ หายหมด ดูดิกี่คนเองอะ หนึ่งสองสามสี่ไม่ถึงสิบ
กูไม่พารถไปนะฝากด้วย
ไม่ถึงสิบอะเอาง่ายๆอะสิบนิดๆอะจากสามสิบคนอะ น้อยแบบน้อยน้อยมากเลยอะ แต่วันนี้ดีนะเล่นเล่นแล้วไม่มี crash เลย ผมว่าน่าจะเป็นเพราะรถตัวเกมด้วยมันเลยไม่ crash อ่ะเริ่มเออกันละ ถ้าเป็นรถ mod อะ crash เวลาชนไฟอะ อ่าเออสอง
ใครใครไม่มีรถ
แต่ไฟได้เรื่อยๆสนุกเนี่ยครับไม่เปื่อยแน่นอน คือเรารอดมาเราก็กลับมาไฟได้อะไม่เปื่อยไม่เปื่อยหรอกแล้วตำรวจเยอะมาก ไม่ไม่ไม่นอนงอมแน่นอนอะแบบเนี้ยสนุกครับ ไม่ต้องซีเรียสนะคนดูอยากให้จอยๆกันเนอะ เขาโดนอุ้มเราก็โดนอุ้มบ้างไม่เป็นไรเลย อืม ผัดกันผัดกันจะได้
เคสกูเอ๋อแล้วกูมาแล้วเพื่อน
เขามาเติมเขา
ฮะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
มันมาทำไมอ่ะ
มีมีมีสวยสวยสวย
ไอ้ชี้มันมาทำไมอ่ะ มึงมาเพื่ออะไรอ่ะ ตอนแรกกูจะไม่เครียดแล้วนะกู กูเครียดเลยช็อตเนี้ย มันทำทำไมอ่ะ ไอ้เหี้ยมาเสิร์ฟให้เขาถึงที่เลย
ตรงนี้มีใคร
มากับเพื่อนกูจะไม่ว่าเลยมึงมาคนเดียว มาทำไม เหมือนไม่เป็นขนมปังอ่ะแล้วมันมันโดดลงบ่อปลาเอาพวกมึงแดกกูเร็ว อ่ะอย่างเงี้ยเลยอ่ะ เหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเออเยอะอยู่เออเยอะอยู่ ชีเสิร์ฟถึงที่ ชีเสิร์ฟนี่ชีเสิร์ฟเสิร์ฟเหี้ยอะไรมึงมาทำไมเนี่ย ไม่เอาอะไรแล้วชีวิตเนี้ย อย่าถือสาคนเมาโอเคโอเคโอเค
ไม่อันนี้มีรถหมดเลยใช่ไหมหารถตัวเอง
มีหมดแล้วมีหมดแล้ว
เอาวะจะโดนอุ้มแล้ววะ อยากโดนพี่ดำอุ้มเว้ยอยากโดนพี่ดำอุ้มเว้ย
ไม่พอเยอะพี่ศพเยอะศพเยอะ
อุ้มยากตำรวจเยอะสองมีจีเพื่อนเพื่อนมีปืน อุ้มยาก ไม่ไม่เออหรอกแต่ว่าก็มีสิทธิ์เอ่ยเหมือนกันนะเพราะมันยี่สิบนาทีเอง
ไม่ไปถือศพหน่อยคนละศพอะไปถือศพหน่อย
แป๊บนึงนะผมอุ้มไม่ขึ้นหรอ
ค่อยๆอุ้มค่อยๆอุ้มมันอุ้มไม่ค่อยติด
รถรถโดนขโมย
ใช่ไหม กูเมงไงต่อ คนไม่ปืนเลือกเลย ไปเดี่ยวนะไปเดี่ยวนะเว้ยไปเดี่ยวนะ เร็ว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  ให้คนไม่มีปืนก่อนนะเว้ยให้คน
อ้าวพี่ดำไปไหนนะพี่
เออว่ะเฮ้ยพี่ดำไปไหนเนี่ยพี่ดำอ่ะ
อ้าวพี่ดำยังไม่มีใครไปเอาอีกเหรอ
โอ้ยมึงไม่ดูพี่ดำ
ผมผมอยากดูพี่ดำผมอยากดูพี่ดำอุ้มอ่ะเดี๋ยวผมบอกให้ป้าผมเอาแกไปไว้ไหน นี่เนี่ยอยู่ในซอยในซอยซ้ายมือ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 
ซ้ายมือ
ซ้ายมือ
ตรงไป
อ่าเนี่ยแถวเนี้ยแถวเนี้ยแถวเนี้ย อยู่อยู่ข้างล่างวะพี่อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างข้างล่างเนี่ยแถวเนี้ยแถวเนี้ยลองเรียกดิ
เอ๊ะ ไหนไหนไหน
ไม่รู้ว่าแถวเนี้ยแถวเนี้ยมั้ง
หมอไปแล้วบ้ายซอกว่า
ไม่ชัวร์เลยพี่ แต่เอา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 แกมากักในซอยนี้เลย
กูเจอละ กูเจอละ
เอาแกมาอุ้มผมนะ
โอ้ได้สองเลยแน่เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงไปพี่ดำเลยซอ เดี๋ยวพี่ชุบให้
เย้
เจอพี่ดำกับไอ้นี่นะไอ้บ๊อบนะ
อยากโดนอุ้มวะ อยากโดนอุ้มเว้ย
พี่ดำเอาซอไปอุ้มหน่อยพี่เอาซออุ้มหน่อย
เฮ้ยอันนี้พี่ต้องขอบคุณผมนะผมเป็นคนบอกนะว่าผมกักพี่ตรงเนี้ย
ทีกูบ้างทีกูบ้าง
พี่ต้องขอบคุณผมนะผมเป็นคนบอกนะว่าผมกักไม่งั้นพี่ไม่ได้เล่นนะ
นักรบกูมันเริ่มตื่นเว้ยโอ้โหเข้าในวอลมายี่แปดมียี่แปด
อะไรครับเมื่อกี้ไฟสิบคนเอง
ว้าว
เอาดิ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 
เอารถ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 
พันหนึ่งเหมือนเดิมนะพันหนึ่งเหมือนเดิมนะ
รถพี่อยู่บนสะพานล่าสุด
ไปพาเลย
ได้ยังเฮ้ยมึงเอาออกไปห่อได้ยัง เลยไปเลยน้องจัดการเลย
หลังหลังหลังล้อทองข้างหลังล้อทองนู่นนู่นปีกซ้ายซ้ายซ้าย โอเคตรงนี้แหละ
เอาต่ออุ้มเลย
สิบสี่บาท
มานี่มานี่เดี๋ยวพี่โชว์ให้ดู
พันหนึ่งไม่พันหนึ่งโอเคไหมเล่นในเมือง
โอเคได้ได้ได้เฮ้ยไม่เอาไม่เอาเล่นห้าร้อยพอ
เฮ้ยก็ไอ้เฮียแล้วเล่นพันหนึ่งดิพี่ ก็รอบก่อนผมเล่นพันหนึ่งพี่ก็ต้องเล่นพันหนึ่งเลย
ก็กูเปลี่ยนใจกูจะเล่นห้าร้อยทำไม
เฮ้ยอย่างนี้ก็มีเหรอวะ ไม่เอาเล่นพันหนึ่งดิ
ก็กูจะเล่นห้าร้อย
โอ้ขี้โกงว่ะจะโอ้ไม่ใจนี่ว่ะโอ้ป๊อตจัดเลยโอ้
แป๊บนึงแป๊บนึงถุงห่ออยู่ไหนวะ
โอ้พี่มากประสบการณ์โชว์ให้เด็กดูหน่อยดิโอ้พี่กลัวอะไรเนี่ย
เดี๋ยวโชว์แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
โอเค หรือเล่น
ห่อหน้าตาเป็นไงวะ
หรือจะเล่นสองพันทบทุนบ้าง
ไม่เอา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 
เอาพันหนึ่งก็พันหนึ่ง
ห่ออยู่ไหนวะเฮ้ยห่อหน้าตาเป็นไงวะอ๋อเนี่ยเจอแล้วถุงห่อศพ
เอาหลวดมานะหลวดมาแล้วนี่เอา
ถุงห่อศพ
เอาทำอะไรกระฉับกระเฉงหน่อยเว้ยเอา
เฮ้ยมันมันปล่อยไงวะเนี่ย
เอาห่อ ห่อโดนรวบนี่จบเลยนะ
เฮ้ยพี่ห่อพี่ห่อซอยอยู่พี่ห่อซอยอยู่
เล่นในเมืองฮะเล่นในเมืองนะ
ได้อยู่แล้ว
โดนจับพันหนึ่งอ่ะถ้าผมถ้าพี่อุ้มผมเออผมไม่
พี่เล่นห้าร้อย
พันหนึ่งดิเอา
ก็กูจะเล่นห้าร้อยอ่ะ
เฮ้ยทำไมเป็นเงี้ย
ห้าร้อยรอบนี้
เฮ้ยโอ้โหยังเลี่ยมอ่ะโอ้พี่
ก็ตอนแรก